อุ๊ยภาพนี้ก็งาม ภาพนี้ก็งาม อุ๊ย อันนี้แสงใดเลยอ่ะน่ารัก
อุ๋มอิ๋มเฮ็ดอิหยัง
เอาพี่เพชรถ่ายรูปกับอุ๋มอิ๋มบ่
บ่มื้อนี้พี่เพชรบ่อยากถ่าย
เอาปกติพี่เพชรมักส่วนน้องอุ๋มอิ๋มถ่ายรูปนำบ่แม่นติ
มื้อนี้พี่เพชรบ่สะดวก
เอาพี่เพชรแล้วพี่เพชรเอาหมวกบังหน้าไว้เฮ็ดหยัง พี่เพชรสิเอามือปิดไว้เฮ็ดหยังล่ะเอามือออกเลย เอาพี่เพชรหน้าพี่เพชรก็เป็นจังซั่นมีรอยจุดด่างดำเต็มไปเบิดเลย
กับอุ๋มอิ๋มนั่นล่ะมักชวนพี่เพชรไปถ่ายคลิปตากแดดน่ะผิวพี่เพชรมันเปราะบางมันก็เลยเป็นฝ้า
อืมเป็นตะเลโตนแท้พี่เพชรคือเป็นแต่ผู้ให้แท้ เอาพี่เพชรไม่ต้องให้ดอกเด้อ อุ้มเฮาสิเฮ็ดจังใดดีล่ะโมโหแล้ว อ๋อมื้อนี้อีแม่ไปตลาดนัดเฮาโทรบอกให้อีแม่ซื้อครีมมาให้พี่เพชรทาบ่หืมเอาเลยอิมเอาเลย เอาพี่เพชรอีแม่ซื้อครีมทาฝ้ามาให้
ติลูกขอบคุณหลายๆจ้า ยันฮีเมล่าครีมครีมทาฝ้า ฮึสิกล้าใช้บ่น้อบาดนี้ เสิร์ชหาข้อมูลเบิ่งกันนะ อ๋อมีเลขที่ใบรับแจ้งเรียบร้อยเป็นสินค้าคุณภาพจากโรงพยาบาลยันฮี เอาไปใช้เลยดีกว่า
เอากล้องขยับไปอีก โอเค
อุ๋มอิ๋มให้พี่เพชรถ่ายรูปนำแหน่
เอาพี่เพชร พี่เพชรก็บอกว่าช่วงนี้พี่เพชรบ่ถ่ายรูป โอ้ ป้าดพี่เพชร หน้าพี่เพชรคือขาวใสเปิ้นเวินค่ะเท่ พี่เพชรตอนนั้นน่ะนะพี่เพชรหน้าขาวฟ้า ตอนนี้นะฟ้าหายไปเบิดเลย พี่เพชรไปเฮ็ดอีหยังมา
กะอีแม่ซื้อครีมยันฮีเมล่าครีมมาให้พี่เพชรใส่นั่นเด้กะเพราะว่า ยันฮีเมล่าครีมช่วยลดปัญหาฝ้าหน้ากระจ่างใส เมล่าครีมช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ฝ้าจุดด่างดำดูจางลง และไม่ต้องกลัวเรื่องสารอันตรายเพราะว่าเป็นครีมคุณภาพจากโรงพยาบาลยันฮีโดยตรง หน้าพี่เพชรก็เลยหน้าขาวใสเปิ้นเวินแบบนี้ละจ้า
ป้าดพี่เพชรผู้งามป่านนี้ผู้บ่าวสิบ่เลนนำพุ่นตีจ้า
โอ้ยขี่รถมาก็ได้บ่ต้องแล่นนำดอก <laughs> ผู้ใดที่หน้าขาวฝ้าอยากกลับมาขาวใสคือจั่งพี่เพชรก็อย่าลืมไปหาซื้อยันฮีเมล่าครีมมาใส่เด้อจ้าเด้อราคาเพียงสี่สิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซี เจ Express และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเด้อจ้าเด้อ
ไปพี่เพชรถ่ายรูปต่อ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม